สวัสดีค่ะพี่นัตณฐพรนะคะ วันนี้เราจะขออนุญาตมาเมาส์มอยกับเพื่อนๆ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 1 มีนา แล้วก็หลายๆ คนได้ยินเกี่ยวกับ co-payment มาแล้วว่าจะเริ่มเดือนมีนาใช่ไหมคะแต่หลายๆ บริษัทก็จะเริ่มหลังวันที่ 20 มีนาไปก็คือใครที่ซื้อประกันสุขภาพตั้งแต่นานแล้วแหละจนตั้งเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วกันวันที่ 1 มีนาจนถึงวันที่ 19เนี่ยถ้าอนุมัติทันในช่วงนี้ก็จะไม่เข้าเงื่อนไข co-payment แต่ถ้าอนุมัติหลังวันที่ 20 มีนาไปก็จะเข้าเงื่อนไขของ co-payment แล้ว co-payment คืออะไรหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจหรือหลาย ๆ คนอาจจะไม่เข้าใจ แล้ว co-payment แตกต่างอะไรกับ deduct จะบอกว่า co-payment ก็คือส่วนของการที่เราต้องร่วมจ่ายค่ารักษาของตัวเราเอง แต่เป็นปีถัดไปของการรักษาและเงื่อนไขในการเคลมอีกต่างหาก ส่วน deduct คืออะไร deduct คือค่าใช้จ่ายในส่วนแรกที่เราจะต้องจ่ายตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ที่เราทำอย่างเช่นเขาบอกว่าคุณจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนแรก 30,000 แล้วก็แปลว่าตัว 30,000อ่ะเราต้องจ่ายให้โรงพยาบาลไปก่อน และส่วนที่เหลือเดี๋ยวประกันรับผิดชอบอันนั้นคือ deduct แต่ co-payment คือมันเป็นส่วนร่วมจ่าย 30% 50% ตามเงื่อนไข ที่ระบุไว้แล้วทีนี้ทำไมถึงจะพูดเรื่อง co-payment แล้วหลาย ๆ คนทำไมถึงมองว่า co-payment อะ <clears throat> บริษัทประกันเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปหรือเปล่าทำไมถึงทำเงื่อนไขนี้มา จริง ๆ จะบอกว่าอันนี้คือเมาส์มอยกันนะไม่เป็นหลักการนะเพื่อนๆ จริง ๆ จะบอกว่า co-payment เขามีมานานแล้ว แต่ได้ด้วยช่วงที่อัตราการเคลมมันก็ยังพอประคองได้เอาง่ายๆ แต่ในช่วงไหนที่อัตราการเคลมสูง บริษัทเขาก็จะประกาศที่จะใช้เงื่อนไขนี้ ซึ่งมันเคยใช้ตอนช่วงโควิดมาแล้วนะถ้าได้ข่าวมา แต่ว่ามันก็จะมีบางกรมธรรม์บางฉบับที่เขามีสลักหลังมานะที่ใช้ แล้วทีนี้ทำไมเขาถึงใช้อันนี้ เนื่องจากว่าช่วงหลังๆ มันมีอัตราการเคลมที่สูง ซึ่งเราต้องมองตรงนี้ว่าบริษัทประกันเขาก็ได้เงินมาจากการที่เราจ่ายเบี้ยประกันถูกไหมเขาได้เงินมาบริหารจัดการจากเบี้ยประกัน แล้วในทุกๆ ปีเขาก็ต้องรองรับคนที่จ่ายเงินเข้ามาในเบี้ยประกัน อย่างเราจ่ายค่าเบี้ยประกันไป30,000ต่อปี แล้วในปีนั้นน่ะเรานอน admit นอนโรงพยาบาลจะบอกว่านอนทีมันไม่ใช่แค่30,000อยู่แล้วเข้าใจปะ30,000คือค่าห้องก็3วันก็หมดแล้วจริงๆ เพราะว่าวันหนึ่งนะไม่ต่ำกว่าหมื่นค่านอนโรงพยาบาล มันเยอะอยู่แล้วมันแพงกว่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายเข้าไปอยู่แล้วเข้าใจไหมแล้วทีนี้คนที่ต้องมารองรับในส่วนตรงนั้นก็คือประกัน แต่เข้าใจว่าเราก็ต้องมองว่าก็ใช่ไงก็คุณเป็นคน ที่ต้องรับผิดชอบตรงนั้น ก็จริงแต่ทีเนี้ยในกลุ่มของ co-payment อะแล้วทำไมเราถึงมองว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ เขาเอาไว้สำหรับอะไรรู้ไหมสำหรับคนที่นอนเกินความจำเป็นว่าอย่างนี้เลย อันนี้คือพูดภาษาชาวบ้านนะอย่าไอแบบเป็นทางการนะ คือ co-payment อ่ะเขาจะเอาไว้สำหรับคนกลุ่มที่ เจ็บเล็กๆน้อยๆปวดหัวเวียนหัวปวดท้องโน่นนี่นั่นแต่เข้านอนรักษาเพื่อ อันนี้คือพูดแบบนี้นะ เอาค่าชดเชยรายวันอันโน่นนี่นั่นเพราะอะไร ป่วยเล็กน้อยอยากไปนอนเอาน้ำกงน้ำเกลือแต่นอนทีค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้น มันสูงและมันสูงมากกว่าค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปชัวร์ๆอยู่แล้ว ทีนี้เขาก็เลยออกกฎตรงนี้มาเพื่อว่าถ้าคุณนอนอาการเล็กๆน้อยๆประมาณเนี้ยที่เกินความจำเป็นที่จะนอนโรงพยาบาลคือกลับมานอนที่บ้านก็ได้ไปเอายาโน่นนี่นั่นกลับมาแล้วก็มานอนรักษาตัวเองที่บ้านเพราะว่าแค่ปวดหัวโน่นนี่นั่นเพราะว่าจริงๆโรงพยาบาลอะเตียงมันก็เต็มอยู่แล้วนะมันก็จะแบบคนอาการรุนแรงก็ถึงจะให้ขึ้น แต่มันก็จะมีกลุ่มที่อยากจะนอนนู่นนั่นเขาก็เลยขอ ถ้าคุณนอนด้วยอาการที่เล็กๆน้อยๆไม่ได้จำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาล เกิน 3 ครั้งในปี ในปีของปีที่คุณจ่ายเบี้ยไปประกันเข้าไปนี่นะเกิน 3 ครั้งแล้วอัตราการเคลมเกิน 200% ขึ้นไป คุณต้องจ่าย 30% ในปีถัดไปนะไม่ใช่ปีที่คุณนอนนะปีที่นอนนอนไปเลย แต่ถ้าครบ 3 ครั้งเมื่อไหร่ ปีต่อไปข้างหน้าเนี่ยถ้าทำเป็นอาการแบบนี้อีกปวดหัวเวียนท้องไปนอน เพื่อเอาค่าชดเชยรายวันอะไรประมาณนี้ คุณต้องร่วมจ่าย 30% แต่อัตราการเคลมของปีที่แล้วต้องเกิน 200% ไปก่อนนะเขาจะให้คุณร่วมจ่าย 30% สมมติว่าคุณไปนอน100คุณต้องจ่าย 30 อะไรประมาณนี้หรือ 70 ประกันจ่าย เพราะเขาจะดักคนกลุ่มที่อาการเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลเธอเข้าใจไหมแต่คนที่เจ็บป่วยจริงๆ คนที่เป็นโรคร้ายแรงไม่รู้จริงๆ อันหนึ่งไม่เกี่ยวนะ step หนึ่งไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เก็บของคนกลุ่มที่เป็นโรคร้ายแรงมีความจำเป็นต้องนอน คนกลุ่มนั้นเขามีความจำเป็นต้องนอนอยู่แล้วเข้าใจปะ เนี่ยคือความที่เรามองว่า co-payment มันไม่ได้น่ากลัวนะก็จะประมาณกรณีที่2กรณีที่2กรณีที่เจ็บป่วยทั่วไป แต่ทีเนี้ยเจ็บป่วยทั่วไปหมอสั่งให้นอนโรงพยาบาลเพราะว่ามันก็มีอาการเจ็บป่วยที่จำเป็นต้องนอนรักษาแหละแต่ไม่ใช่โรคร้ายแรง ไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่ และอันนี้เคลมเกิน3ครั้ง แต่ว่าอัตราการเคลมเกิน40ไอ้400%ปีถัดไปคุณก็ต้องร่วมจ่ายเหมือนกัน 30% เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขามีความจำเป็นที่ต้องนอนนะ เพราะว่าคุณหมอสั่งให้เขานอนแต่แค่ไม่ใช่โรคร้ายแรงไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่ แต่ต้องดูอาการในโรงพยาบาลหรือมีการติดเชื้ออะไรต้องนอนเป็นการเจ็บป่วยทั่วๆไปที่ต้องนอนรักษา แต่ว่าอัตราการเคลมก็ต้องเกิน 400%ก็สูงกว่าอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้ 200 เพราะคุณไม่มีความจำเป็นต้องนอนเขาก็ให้ 200%ใช่ไหมแต่ปีอันเนี้ยมีความจำเป็นแต่เป็นโรคทั่วไปนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวกับผ่าตัดใหญ่ไม่เกี่ยวกับโรคร้ายแรง อัตราการเคลมต้องเกิน 400 แต่นอนเหมือนกัน 3 ครั้งในปีงบประมาณนั้นในปีปฏิทินนั้นก็คือปีที่คุณเสียเบี้ยประกัน ปีถัดไปนะคุณจะได้เสีย 30%อันนี้ก็คือคนกลุ่มที่ทั่วไป แต่ถ้าเมื่อไหร่กรณีที่ 3 ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้าเงื่อนไขระหว่างปีที่1เอ้ยกรณีที่ 1 กับ 2 ที่พูดมาเนี่ยก็คือ ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลกับมีโรคก็จำเป็นที่นอนแต่ว่าเป็นทั่วไปไม่เกี่ยวกับโรคร้ายแรงเนี่ย ปีถัดไปของปีกรมธรรม์คุณต้องร่วมจ่าย 50%เนี่ยอันที่มันจะน่ากลัว อันที่3เพราะแต่ถามว่าในความน่ากลัวไหม ถ้ากรณีที่1ที่2มันไม่เกิดเกิน3ครั้งมันก็ไม่มีปีที่3แล้วทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่มองว่ามันไม่น่ากลัว แล้วมันไม่ได้ติดตัวเราไปตลอดเข้าใจความหมายปะถ้าเกิดว่าปีนี้เรามีอัตราการเคลมแล้ว3ครั้งเกินใช่ไหมปีถัดไปเราจ่าย แล้วปีต่อไปเราไม่มีการนอนเลย เราทำตัวเราปกติเราไม่ได้มีการนอน co-payment ก็ไม่ได้เกิดกับเรานะเขาไม่ได้ติดตัวเราไปตลอดเข้าใจปะมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่คุณใช้เหตุ จะบอกว่าเกินความจำเป็นมันก็เหมือนเมาส์มอยกันไปนะ คือกลุ่มหนึ่งก็จะมีบอกว่าจริง ๆ ค่ารักษา มันสูงขึ้นอ่ะ อันนี้คือแบบ ในมุมของตัวเองนะโรงพยาบาลบางทีนะ ถ้ารู้ว่ามีประกันก็แพงจริง จะบอกว่ามันก็คือเอกชนมันไม่เหมือนรัฐบาลตรงนึง รัฐบาลก็จะมีรายละเอียดยิบเลยว่าค่าอะไรผ้าก๊อซสำลีนู่นนี่นั่นออกมาให้เราเห็นเลย แต่เอกชนมันจะมาเป็นก้อนเลย จะมีตู้มาบอกยอดเลยว่าเท่านี้นะค่ารักษาของคุณบางซึ่งเราไม่สามารถแจกแจงได้ว่า อันนี้ค่าอะไรอะไรเขารวมไปเลย ทีนี้นั่นแหละปัญหาอีกมุมหนึ่งที่จะมอง มันต้องแก้ตรงนี้ด้วยนะ ว่าโรงพยาบาลอะ ควรมีเพดานของการรักษาโรคทั่วไปมันอยู่ที่เท่านี้อย่างอะไรประมาณนี้เนาะโรคไม่ตรงเงื่อนไขก็ไม่ต้องเข้าเพราะว่าหลักๆคนที่ไปนอนให้น้ำเกลือไปนอนเพื่อเอาชดเชยรายวัน ส่วนใหญ่ก็เลือกนอนเอกชนดังนั้น แล้วมันเกินการเคลมอัตราการเคลมค่อนข้างสูงมากๆ เพื่อนๆเข้าใจไหมนั่นแหละ และทีนี้ จะบอกว่าไง ใครที่ แล้วมีคำถามหนึ่งก็ถามว่าระหว่าง co-payment กับ deduct มันต่างกันยังไง จะบอกว่าตัว deduct เนี่ยคือค่าใช้จ่ายส่วนแรกใช่ไหมที่จะต้องร่วมจ่ายก็คือเรารู้อยู่แล้ว อันนี้เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราจะต้องร่วมจ่ายเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีตั้งแต่เงื่อนไขที่เราทำประกันครั้งแรกก็คือเขาจะบอกเลยว่าคุณร่วมจ่าย30,000นะที่เหลือเดี๋ยวเราจ่ายให้นั่นคือ deduct แต่ส่วน co-payment ก็คือร่วมจ่ายตามเงื่อนไขคุณต้องนอนตามที่เราบอกมาเมื่อกี้เกิน 200%ถ้าโรคที่ไม่จำเป็นและเคลมเกิน 3 ครั้งปีต่อไปคุณจะเสีย 30%เพิ่มช่วยเราเราจะเสีย 70% มันความแตกต่างกันตรงนี้ เพื่อนๆเวลาจะ10 นาทีแล้วมันไม่น่าจะทันเดี๋ยวครั้งหน้ามาเมาส์มอยใหม่แล้วกันเนาะ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ จริงๆไม่น่ากลัวแต่ถ้าจะรีบซื้อ ถ้าไม่อยากเข้าเงื่อนไข ไม่อยากเสี่ยงไม่อยากลุ้นก็ซื้อได้เลย ตั้งแต่วันนี้ถึงก่อนวันที่ 20 นะจ๊ะ เพราะถ้าหลัง 20 อนุมัติไปแล้วร่วมจ่ายนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย